สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Minimal van Trip นะครับและทริปนี้นะเรากำลังจะเดินทางไปแถวโซนคลองมะเดื่อนะครับอยู่ที่จังหวัดนครนายกนะครับพร้อมแล้วก็เดี๋ยวออกเดินทางกันครับ ตอนนี้นะครับทุกคนก็เหลืออีกประมาณ 10 นาทีนะครับ ก็จะถึงลานแคมป์แล้วนะครับ และวันนี้อากาศดีนะครับ ฟ้าเปิดแดดไม่ค่อยออกนะครับ แต่ว่าดูก็เหมือนฝนจะไม่ตกเหมือนกันนะครับ มาถึงเย็นอีกเช่นเคยนะครับทุกคน <laughs> ทางแบบนี้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับทุกคนเข้ามาใน คลองมะเดื่อแล้วนะครับ ทางค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับ แต่ก็มาได้นะครับค่อยๆขับมานะครับ6 โมงกว่าแล้วครับ ยังไม่ถึงลานแคมป์เลยนะฮะแต่ก็เหลืออีกประมาณ600 เมตรนะครับ ก็จะถึงแล้วนะครับทุกคน ทางก็จะเป็นหลุมแบบนี้ แล้วก็มีน้ำไหลผ่านบ้างนะครับ สลับกันไปนะครับ ทางแบบนี้เลยนะ ไปได้ใช่ไหมนี่ อ๋อเหมือนลานอยู่ทางนู้นนะครับทุกคน ถึงแล้วนะครับ
ตะมูตะมีมากเลย
<laughs> ของใคร ใช่พี่เน้นสะดวกว่าแบบ มีอะไรก็แบบเก็บปุ๊บแล้วก็ไปได้เลยอะไรเงี้ย
อันนี้เก็บงานเองใช่ไหมครับรถ
ใช่ใช่พี่ก็เริ่ม แบบไล่ขึ้นมาอะไรเงี้ยแต่งไปเรื่อย
อ๋อ
เก็บของได้อะไรเงี้ย
อ่าครับ
แต่ว่าไม่พอก็เลยซื้อลังเพิ่ม
ขึ้นข้างบน
<laughs> มีอะไรบอกได้นะพี่นะครับของครับ ก็ตอนนี้นะครับทุกคนเราก็ถอยรถมาจอดเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งสรุป เรา มาถึง ประมาณทุ่มกว่าแล้วนะครับ แต่ว่าคนก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆนะ วันนี้คนเยอะเหมือนกัน เพราะว่าเป็นช่วงวันหยุดนะครับ จริงๆริมลำธารอยู่ตรงข้างหน้าผมทางนู้นนะครับ เดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวเราเดินไปดูกัน แต่ว่านั่งจากตรงนี้ก็ได้ยินเสียงชัดเจนมากเลยครับ ค่าบริการสวนลุงโชยนะครับที่นี่ 100 บาท แต่ว่าไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับ ต้องนำไฟมาเองนะฮะ ราคาถือว่าโอเคเลยนะครับ ส่วนห้องน้ำก็มีหลายห้องนะครับ แต่ว่าเป็นห้องน้ำรวม อากาศกำลังดีนะ ไม่ร้อนเลยนะครับ ตอนนี้คืนนี้คนค่อนข้างเยอะนะ ไม่เหงาเลยนะ ซึ่งเมนูของเราวันนี้นะครับ ก็จะเป็นสปาเกตตี้เส้นดำผัดกับกิมจิหมูสับนะครับ มาลองทำกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาต้มตัวเส้นสปาเกตตี้กันต่อนะครับ เราซื้อ เส้นสปาเกตตี้หมึกดำนะครับ ซึ่งลดราคาอยู่นะ ผมจำไม่ได้เท่าไหร่ ประมาณ 50 กว่าบาทนะครับ ลดราคา ก็เลยซื้อมาลองดูนะครับ ไม่เคยกินเส้นดำมาก่อนนะครับทุกคน ตอนนี้น้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวเราใส่เส้นสปาเกตตี้กันเลยนะครับ ตอนนี้เส้นก็น่าจะสุกแล้วนะครับ ใส่กระเทียมนะครับ กระเทียมเริ่มหอมแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวใส่หมูสับลงไปนะฮะ ก็ตอนนี้หมูเราได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราใส่กิมจิลงไปนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันนะครับ ใส่อีกนิดหน่อยนึง น้ำปลาหน่อยนึงครับ ก็หมูของเราได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไปนะครับทุกคน <laughs> ดูเหมือนจะเยอะนะฮะ สปาเกตตี้เราได้ที่แล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวใส่ใบ พาสเล่ลงไปหน่อยนะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวมาลองชิมกันนะครับทุกคน รสชาติโอเคเลยนะครับ ปรุงเองชมเองนะครับทุกคน สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน ตอนนี้8โมงแล้วนะครับ เมื่อคืนนอนอากาศกำลังดีเลยนะ แล้วก็เมื่อสักครู่นะครับ เดินไปเล่นริมน้ำมานะ ก็เดี๋ยวเรามาทำอาหารเช้าทานกันนะครับ เดี๋ยวมาปรุงรสกันนะครับ ใส่น้ำตาลหน่อยครับ ปลานิดนึง ผงรสดีหน่อยครับ ก็เราซื้อ แป้งสาลีสำเร็จรูปมานะครับทุกคน เดี๋ยวมาห่อใส่ ผัดหมูกับโบโลน่านะฮะ ห่อมานะครับนิดนึง ก็จะมาม้วนกันนะครับ เดี๋ยวมาลองชิมดูนะครับ ตอนนี้นะครับก็ไปอาบน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็น่าจะเตรียมตัวจะกลับแล้วนะ จริงๆจากที่เห็นนะครับ เราก็มีลังบนแหลกหลังคานะครับ ก็ซึ่งเรามีแผนที่จะเดินทางไกลดูนะครับ ก็เลยลองทดสอบบรรทุกลังดูก่อนนะครับ ว่ามีปัญหาอะไรไหมนะครับ เวลาขับ แล้วก็พอเดินทางไกลก็จะได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ทั้งหมดบนหลังคาก็จะเป็นลังนะครับ สั่งซื้อใน Shopee นะครับ ลังละประมาณ 400 นะครับ แล้วก็มาทำสีให้เข้ากับตัวแหลกหลังคานะครับทุกคน แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็น ถังน้ำนะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ 20 ลิตรนะครับ 2 ใบเอาไว้อาบน้ำนะครับ แล้วก็เรากำลังจะทำห้องน้ำอยู่ ซึ่งก็ทำเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่มีตัว ฝักบัวอาบน้ำนะครับกำลังสั่งอยู่ ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสไปจอดริมทาง แล้วก็เดี๋ยวเราลองอาบน้ำข้างรถกันดูนะครับ ตอนนี้นะครับทุกคน เราก็กำลังจะออกจากคลองมะเดื่อนะครับ คนค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงวันหยุดพอดีนะครับ ใครๆก็อยากมาพักผ่อนนะครับ ทุกคนเราก็เหมือนกันนะ ต่อให้เดินทางเหนื่อยแค่ไหนนะครับ พอกลับบ้านไปก็คิดถึงบรรยากาศนะฮะ สำหรับทริปนี้นะครับ ทุกคนขอตัวลาไปก่อนนะครับ เราพบกันใหม่ทริปหน้าครับบ๊ายบายครับ